เราจะเห็นได้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยความผันผวนมันสูงมากเลย มันขึ้นทีแบบหลายสิบเปอร์เซ็นต์ตกทีก็หลายสิบเปอร์เซ็นต์
อืมๆๆใช่ๆ อืมๆ
ตรงนี้เนี่ยก็เลยต้องมองว่า Product พวกนี้มันมีความเสี่ยงสูง
อืม อืม
ดังนั้นเนี่ยผู้ลงทุนที่จะเข้าไปลงทุนตัวนี้
ครับ
คุณจะต้องมีความรู้ใน2ด้าน
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กันในรายการ WealthMePlease อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ต้องบอกว่านำความรู้ดีๆนะครับมาช่วยคุณผู้ชมสามารถต่อยอดในการลงทุนสร้างความมั่งคั่งได้ด้วยตัวเองวันนี้จะชวนคุณผู้ชมนะครับมาหาความรู้ด้านการลงทุนในรูปแบบของสินทรัพย์ดิจิทัลครับต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งสินทรัพย์ทางเลือกที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมานะครับสำหรับคนที่สนใจการลงทุนในรูปแบบของตัวสินทรัพย์ดิจิทัลนะฮะวันนี้อยู่กับคุณนภนวลพรรณ ภวสันต์นะครับผอ.ฝ่ายส่งเสริมเทคโนโลยีการเงินของสำนักงานก.ล.ต.นะครับสวัสดีผอ.ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับยังไงขออนุญาตเรียกผอ.เกอเนาะ
ค่ะ
ได้ครับงั้นผอ.เกอช่วยอธิบายนิดนึงครับว่าวิวัฒนาการของตัวสินทรัพย์ดิจิทัลบ้านเราเองเนี่ยทำไมถึงมีอัตราการเติบโตอย่างค่อนข้างรวดเร็วมากๆเลยฮะ
ค่ะ อันนี้ก็คือน่าจะเป็นเทรนด์จากต่างประเทศนะคะที่เมื่อ 2-3 ปีก่อนเนี่ย
ครับ อืม
เรื่องแบบบิตคอยน์เรื่องสินทรัพย์ดิจิทัลเรื่อง ICO ต่างๆเนี่ย
อืม
จะค่อนข้างบูมมากเลย แล้วก็มีเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ
ครับ อืม
ตอนนั้นเองก.ล.ต.เองเนี่ยก็มองว่าเอ๊ะในฝั่งของการที่คุณให้คนชวนคุณมาลงทุน แล้วก็ให้ผลตอบแทนมันก็เป็นลักษณะของการระดมทุน
ครับ
เราจะควรเข้าไปกำกับ
อืม
ICO ไหม ในขณะที่ทาง
อืม
Cryptocurrency เองเนี่ยหลายๆหน่วยงานก็มีความห่วงใยในเรื่องของการฟอกเงิน
อืม ครับอาใช่ๆ
แล้วรวมถึงมีเรื่อง scam เรื่องแชร์ลูกโซ่ต่างๆเนี่ย
อาใช่
ตอนนั้นเนี่ยในปี 2561 เนี่ยถึงได้มีพรก.การกำกับดูแลธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยเกิดขึ้นมาเพื่อกำกับดูแลทั้ง
อืม อืม
Cryptocurrency แล้วก็ทั้ง ICO ด้วย
อืม งั้นผมขอถามต่อเลยฮะว่าอย่างบ้านเราเองเนี่ยที่มีการลงทุนใน Cryptocurrency ฮะกระบวนการที่ถูกต้องเนี่ยจะต้องไปลงทุนยังไงแล้วก็ทางก.ล.ต.เองเข้าไปมีบทบาทในเรื่องของการเข้าไปดูแลตรงนี้ในรูปแบบไหนยังไงบ้างครับผอ
ค่ะ จริงๆถ้าเรียนตั้งแต่ตอนเริ่มต้นนะคะตอนนั้นมันยังไม่ได้มีการกำกับดูแลอะไร
อืม ครับอืม
เวลาคนจะไปลงทุนไม่ว่าจะเป็นในเหรียญที่เป็นคริปโตหรือเหรียญที่เป็น ICO ของต่างประเทศเนี่ยเขาก็อาจจะไปสมัครตามเว็บเทรดต่างๆในต่างประเทศหรือในไทยเองเนี่ยก็มีผู้ให้บริการเว็บเทรดอยู่เหมือนกันในการเข้าไปสมัคร
อืม ต่างๆในต่างประเทศเลยใช่ไหมครับอ๋อ อืมๆๆครับ
แต่ทีเนี้ยก็คือตามที่เรียนว่าตอนนั้นก็จะเป็น concern เลยของหน่วยงานทั้งหลายว่า
อืม
เอ๊ะถ้าผู้ลงทุนเข้าไปลงทุนเนี่ยมีอะไรเข้าไปคุ้มครองผู้ลงทุนไหมข้อมูลที่เขาได้รับเนี่ยถูกต้องเพียงพอไหม
อืม อืม ครับ
ผู้ประกอบธุรกิจเนี่ยปฏิบัติตามมาตรฐานหรือเปล่า
อืม
รวมถึงเงินที่ได้มาเนี่ยเป็นไปตามกระบวนการที่ถูกต้องตามกฎหมายป้องกันการฟอกเงินหรือเปล่า
อืม อืม
ดังนั้นเนี่ยจึงเป็นที่มาที่ก.ล.ต.เนี่ยเข้าไปกำกับดูแลสินทรัพย์ดิจิทัลไม่ว่าจะเป็น
อืม
Cryptocurrency หรือโทเค็นดิจิทัล
อา
รวมทั้งผู้ประกอบธุรกิจที่ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับคริปโตแล้วก็โทเค็นด้วย
อืม อืมๆครับ
ทีนี้เนี่ยค่ะเวลาเข้าไปเทรดเนี่ยก็คือ
อืม
ผู้ลงทุนเขาก็จะต้องเปิดกระเป๋าเงินก่อนก็คือเปิด
เป็น wallet อาครับ
wallet เปิด wallet เพื่อที่เขาจะได้
อืม
รับโอนหรือจ่ายตัวคริปโตหรือโทเค็นออกไป
อืมครับ ครับ อืม
เวลาเปิด wallet เขาก็จะได้รหัสมา 2 ตัว
ครับ
ตัวแรกเนี่ยก็คือจะเป็นตัวต้องเก็บไว้ที่ตัวเองเป็น private key
อาครับ
อันนี้เป็นเหมือนรหัส ATM แหละ เวลาเราจะโอนออก
อาๆๆ
กับอีกตัวก็คือจะเป็นตัว public key คล้ายๆเลขบัญชี เวลาเราให้เขาโอนเข้าก็ต้องบอกเลขตัวนี้ให้เขา
อืมๆ
อันนี้ก็คือจะเป็นกระบวนการ แล้วก็
ครับ
wallet ที่เปิดอาจจะเป็น private wallet ก็คือไปเปิดเองตามเว็บต่างๆของตัวเอง
ครับ
หรือไปเปิดกับผู้ให้บริการหรือผู้ประกอบธุรกิจ
อืมครับๆ
ค่ะก็คือถ้าเกิดในประเทศไทยตอนนี้พอเรามีพรกสินทรัพย์ดิจิทัลแล้วนะคะ ก็จะมีผู้ประกอบธุรกิจที่ได้รับอนุญาตไม่ว่าจะเป็นตัวศูนย์ซื้อขายเองก็คือเว็บเทรดที่ต้องได้รับใบ license จากรัฐมนตรี
อ๋อ ครับอืมๆ
ค่ะ แล้วก็จะมีทั้งตัวโบรกเกอร์ตัว dealer อย่างเงี้ยค่ะก็
อืม
ในกระบวนการก็คือเดินเข้าไปหาผู้ประกอบธุรกิจตรงนี้เนี่ยแหละแล้วก็ใช้บริการ
อืม ครับตอนนี้มีกี่รายแล้วครับที่เรามีการอนุมัติให้สามารถเปิดได้ถูกต้องตามกฎหมาย
จำนวนตอนนี้ประมาณ 6-7 รายนะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าผู้ลงทุนที่สนใจอยากจะเช็ครายชื่อเนี่ยนะคะ
อืม
สามารถเข้าไปเช็คได้ที่เว็บไซต์ของก.ล.ต.ก็คือ
อืมๆๆ
www.sec.or.th จะมีรายชื่อผู้ประกอบธุรกิจได้รับอนุญาตอยู่
อืม ครับ
แล้วก็จะมีแอปพลิเคชัน SEC Check First อะค่ะ
อืมๆ
ก่อนที่คุณจะเข้าไปลงทุนหรือเข้าไปแบบไปดีลไปอะไรด้วยเนี่ย
อืม
ก็คืออาจจะกดเช็คในแอปพลิเคชันก่อนใช่ว่าคนนี้ได้รับใบอนุญาตจากก.ล.ต.หรือเปล่า
เช็กข้อมูลก่อนเนาะเออๆๆ
เป็นผู้ประกอบธุรกิจที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมครับ
ทั้งในฝั่งของตัว โทเค็นเองที่เป็นลักษณะการระดมทุนที่เป็น ICO เนี่ยก.ล.ต.จะเข้าไปกำกับในแง่ของการออกเสนอขายก็เหมือน
ครับ
IPO อะค่ะ
อืมๆๆ
ก็คือถ้าคุณจะเสนอขายกับประชาชนเนี่ย
ครับ
จะต้องมาขออนุญาต จะต้องมีการเปิดเผยข้อมูลก็คือ
อืม
white paper หรือยื่น filing จากก.ล.ต.
อา
ก็คืออันนี้เราต้องการให้ผู้ลงทุนเนี่ย
ครับ
มีข้อมูลที่ครบถ้วนถูกต้องในการตัดสินใจเข้าไปลงทุนในแต่ละโปรเจกต์
อืม ครับ
รวมถึงของประเทศไทยเองนะคะ กฎหมายกำหนดไว้เลยว่า
อืม
การที่คุณจะขาย ICO ให้ประชาชนเนี่ยจะต้องขายผ่านคนคนหนึ่งที่เรียกว่า ICO Portal
อ๋อ
ซึ่งเป็นคนที่ได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการก.ล.ต.
เป็นคนกลางเนาะอืม อืมๆๆ
ซึ่งตัว ICO Portal เนี่ยค่ะ เนื่องจากเราดูว่า Product อะมันมีลักษณะต้องแบบต้องรู้เทคด้วย
อื
เป็นลักษณะที่ค่อนข้างเสี่ยงสูงด้วย
มๆครับ
ICO Portal เนี่ยเขาจะเข้ามาช่วยกลั่นกรองทั้งตัว Issuer กลั่นกรองตัว
อืม
Project ดู source code ต่างๆเนี่ยเหมือนเข้ามาช่วยดูคล้ายๆ
ครับ
FA ในฝั่งของ IPO อะค่ะ
IPO เออ
ในฝั่งเสนอขายเนี่ยเราจะดูเฉพาะตัวที่เป็นโทเค็นก็คือเป็น ICO
อืม ครับ อืม
แต่ว่าถ้าเป็นผู้ประกอบธุรกิจเนี่ยไม่ว่าคุณจะเป็นนายหน้า เป็นผู้ค้าหรือเป็นศูนย์ซื้อขายที่เทรดแลกเปลี่ยน
อืม
Cryptocurrency ด้วย
ครับ
แล้วก็โทเค็นดิจิตอลด้วยเนี่ยทั้งสองอย่างเนี่ยก็คือต้องได้รับใบอนุญาตจากรัฐมนตรี
อืม
ต้องปฏิบัติตามเกณฑ์ที่กำหนดก็คือต้องมีการทำ
อืม
KYC ผ่านมาตรฐานปปง
ครับ
มีทุนจดทะเบียน มีการเก็บรักษาทรัพย์สินของลูกค้าที่ปลอดภัย มีระบบที่ปลอดภัย
ครับ
เพราะว่าทุกอย่างก็คือเทคโนโลยี
อืมๆๆ
ตัว ICO ที่เมื่อก่อนว่าเราบอกว่าเอ๊ะมันเป็นเหมือนเครื่องมือของบริษัท Start up ที่เอาเงินไปลงทุนในโปรเจกต์ต่างๆเนี่ยเป็นลักษณะของ
ใช่อืม
project base คล้ายๆขายฝันอาจจะยังไม่เกิด
อืมๆใช่
ตอนนี้ค่ะวิวัฒนาการเองเนี่ยไม่ว่าทั้งจากต่างประเทศเองหรือว่าในเมืองไทยเองค่ะตัว project base ตรงนี้มันไม่ค่อยมีละตอนนี้เขาจะทำเป็น
อืม อืม
asset back ICO เพราะเขาจะทำให้รู้สึกว่าเหรียญเขาเนี่ยมันน่าสนใจมันน่าลงทุนมากขึ้น
ครับ อืม
ก็หลักๆก็จะมีเอาเหมือนเอาที่ดินนะคะมา back แล้วก็คนที่ถือเหรียญเนี่ยจะได้กระแสรายรับจากที่ดินจากอสังหาริมทรัพย์นั้นๆมันจะคล้ายๆ
อืม อืม ครับๆอืมครับ
REIT อะค่ะแต่ว่า
อืมๆ
มันอาจจะมีบางอย่างที่แตกต่างกันแต่ว่าออกเป็นเหรียญให้
อืม อืมครับ
ค่ะอันนี้เป็น asset back แล้วก็มีแนวคิดจะเอา asset อื่นๆมา back เนี่ยได้หลายอย่างเลยมีทั้งพลังงานทั้งตัว intellectual property เองเนี่ยก็มีดังนั้นเนี่ยเทรนด์มันจะ
ครับ
move จาก project base ที่ไม่มีอะไร มาเป็น asset back
อืม อืม
อันนี้คือฝั่งของการกำกับดูแลในฝั่งออกเสนอขายซึ่งก.ล.ต.เองเนี่ยจากเดิมที่เกณฑ์ไปกำกับในส่วนของ project base ที่เน้นเปิดเผยข้อมูล
อืม อืม
ตอนนี้พอคุณเอา asset มา back ถามว่าอ่ะเนื่องจากผู้ลงทุนก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันมี asset นะมันน่าจะปลอดภัยมากขึ้นหรือเปล่า เกณฑ์เนี่ยเราก็จะต้องมีการพัฒนาให้มันครอบคลุมด้วยเช่นเมื่อคุณเอา
ครับ
asset มา back เนี่ยคุณทำให้ผู้ลงทุนรู้สึกอุ่นใจแต่หลักเกณฑ์เนี่ยเราก็ต้องบอกว่าเฮ้ยแต่
อืม
asset นั้นเนี่ย
มันต้องโตด้วยเนาะนะอา
ใช่มันจะต้องมีการประเมินมูลค่าทรัพย์สินด้วยนะ
อา อาๆๆครับ
มันจะต้องมีผู้เก็บรักษาทรัพย์สินที่เขาเก็บเพื่อประโยชน์ของผู้ถือโทเค็นด้วยตรงนี้ก็จะมีการปรับปรุงเกณฑ์อย่างปัจจุบันนะคะที่ก.ล.ต.ที่ออกมาเมื่อเดือนพฤษภาเนี่ย
อืม อา ครับ อืม
จะเป็นเกณฑ์ Real Estate Back ICO
ครับอืม
ก็คือเอาที่ดินมา back เอาอสังหามา
อ๋อ
back แล้วก็พอเขาปล่อยเช่าได้เนี่ยก็เอาเงินมาแบ่งปันกันระหว่างผู้ถือ
แบ็คอืม อืมอืมๆ
ค่ะอันนี้ก็จะเราจะเพิ่มเกณฑ์ในส่วนว่าคุณต้องมี trustee ในการถือทรัพย์สินเพื่อประโยชน์ของผู้ถือเหรียญ
อืม
คุณต้องมีการประเมินมูลค่าทรัพย์สินมีกลไกคุ้มครองผู้ลงทุนต่างๆอันนี้คือฝั่งออกเสนอขาย
ครับ อืม อืมๆ
ในฝั่งผู้ประกอบธุรกิจเองเนี่ยค่ะเดิมเราก็จะใช้มาตรฐานคล้ายๆฝั่งหลักทรัพย์แหละต้องทำ KYC ต้องเก็บรักษาทรัพย์สินลูกค้ามีระบบที่น่าเชื่อถือทีนี้พอมันเกิดเหตุการณ์อย่างเวลาเมืองนอกเว็บเทรดโดนแฮ็กอย่างเงี้ย
อ้าวใช่
มันมีเก็บใน Hot Wallet Cold Wallet
อา
หรือว่าเอ๊ะเรามีความกลัวว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าผู้ประกอบธุรกิจเนี่ยเขาหนีหายไปหรืออะไรอย่างเงี้ยเอ๊ะตัวทรัพย์สินที่เขาเก็บตัว
อืม
private key ของลูกค้าไว้เนี่ย
อืม
เราจะสามารถทำยังไงให้เป็นการคุ้มครองผู้ลงทุนด้วยปัจจุบันก.ล.ต.เองเนี่ยก็มีการเข้าไปเพิ่มกลไกตรงนี้ค่ะเช่น
อืม
อยู่ระหว่างทำเกณฑ์นะคะว่าเวลาเก็บต้องเก็บไว้ที่
อ๋อครับ
hot กี่เปอร์เซ็นต์ cold กี่เปอร์เซ็นต์เพราะว่าเก็บไว้ที่ cold wallet มันจะปลอดภัยกว่าเพราะมันไม่ได้เชื่อมต่อ
อื
กับอินเทอร์เน็ตมันจะปลอดภัยในเรื่องการแฮ็กมากกว่า
ม โอ้ครับ
แล้วก็ในส่วนของ custodian เองเนี่ยก็มีการศึกษาเกณฑ์อยู่ว่าต้องมีการเก็บยังไงเพื่อที่เราจะได้มั่นใจได้ว่ามันมีกลไกเพียงพอที่จะคุ้มครองผู้ลงทุน
อืม อืมครับงี้พอผมไปประสบการณ์ผมเองเนี่ยบอกโอ้โฮการลงทุนใน Crypto นี่แบบ <tsk> สร้างความร่ำรวยเหมือนกันนะครับแบบมหาศาล
แสดงว่าเข้าไปช่วงแรกใช่ไหมคะ
<laughs> ชอบไปช่วงแรกตอนนี้เองเนี่ยถ้าถามว่าถ้าไปลงทุน
ค่ะ
สินทรัพย์ประเภทเหล่านี้เนี่ยปัจจุบันเองเนี่ยมันมีความเสี่ยงหรือว่าให้ผอช่วยแบ่งแชร์มุมมองแล้วกันว่าความเสี่ยงเหล่านี้มันคืออะไรบ้างและการสร้าง wealth ให้กับผู้ลงทุนในวันนี้เองเนี่ยยังมีความเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนไหมฮะ
ค่ะ คือการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงเนาะเรา
ครับอืม
เสี่ยงได้มากก็มีความเสี่ยงมากอย่างคริปโตเองเนี่ยในตัวของ
ใช่ๆ
Cryptocurrency ใช่ไหมคะแล้วก็ตัวโทเค็นดิจิตอลด้วยไหม
อืมๆอาใช่
ทั้งสองตัวเนี่ยเนื่องจากมันเป็น Product ใหม่
อืม
แล้วก็เราจะเห็นได้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยความผันผวนมันสูงมากเลยมันขึ้นทีแบบหลายสิบเปอร์เซ็นต์ตกทีก็หลายสิบเปอร์เซ็นต์
อืมๆๆใช่ๆ อืมๆ
ตรงนี้เนี่ยก็เลยต้องมองว่า Product พวกนี้มันมีความเสี่ยงสูง
อืม อืม
ดังนั้นเวลาก.ล.ต.เข้าไปกำกับเนี่ยจริงๆเรามีการจำกัดการลงทุนของรายย่อยใน ICO ด้วยนะคะเพราะมองว่า
อ๋อ
มันเป็น Product ที่เสี่ยงสูงมาก ICO เองที่จะระดมทุนแต่ละโปรเจกต์เนี่ย
อา ครับ
รายย่อยจะระดมได้ไม่เกิน 300,000 บาทต่อโครงการ
อ๋ออาๆอะฮะอันนี้ในส่วนของ
ค่ะ เพราะว่า
ICO เนาะ
ส่วนของ ICO ส่วนคริปโตเนี่ยเราไม่ได้กำกับเรื่องการออกเสนอขายแต่ว่าเราก็จะเตือนเสมอว่า
ครับ อืม
คุณต้องทำ KYC ลูกค้าให้ทำ knowledge test แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเราก็พยายามประชาสัมพันธ์ว่าของพวกนี้ค่ะเนื่องจากว่ามันเป็นเทคโนโลยีและมันเป็นของใหม่
อืม ครับ
แล้วมันอาจจะเกี่ยวข้องกับการระดมทุนของบริษัท Start up ซึ่งก็มีโอกาสประสบความสำเร็จแต่ก็โอกาสที่จะล้มเหลวก็สูงเหมือนกันดังนั้น
น้อย อา
Product ไม่ว่าจะเป็นคริปโตหรือ ICO ทั้งหมดเนี่ย
อืม
เรามองว่ามันเป็น Product ที่มีความเสี่ยง
อืม
ดังนั้นเนี่ยผู้ลงทุนที่จะเข้าไปลงทุนตัวนี้
ครับ
คุณจะต้องมีความรู้ใน2ด้านด้านแรกเนี่ยก็คือจะต้องรู้ในแง่เทคโนโลยีรู้ระบบเช่นคุณต้องเปิด wallet
อืม
จะรักษาความปลอดภัยใน wallet ได้ยังไงเช่น private key คุณต้องเก็บไว้บอกใครไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่เป็นเรื่องของเทคโนโลยี
อืม ครับ
กับอีก ทางนึงเนี่ยค่ะก็คือในส่วนของ business เองเนี่ยก็จะต้องเข้าใจความเสี่ยงว่า product พวกนี้ความเสี่ยงมันสูงมันมีความผันผวนมาก
อืม
ดังนั้นเนี่ยก็คือจะต้องรับความเสี่ยงได้
อืม
แล้วก็ถ้าจะให้ดีที่สุดนะคะถ้าเกิดว่าจะลงทุนตรงนี้ก็คือต้องทำกับผู้ประกอบธุรกิจเนี่ยที่ได้รับอนุญาต
จากก.ล.ต.
จากก.ล.ต.ด้วยใช่แต่ก็ไม่ได้เป็นการการันตีนะคะว่า
ด้วย อา อืม
โปรเจกต์ที่ผ่านเนี่ยจะได้หรือไม่ได้เพราะต้องย้ำว่าเป็นProduct พวกนี้มันเสี่ยงสูงจริงๆค่ะ
อืมครับงี้ เห็นหลายๆข่าวแบบหลอกลวงแบบเอ๊ะลงทุนนี้สิการันตีผลตอบแทนสูงๆมีจริงไหมครับผอลงทุนรูปแบบนี้
ค่ะ คือที่เราเจอเยอะกว่าคนที่มาขอจริงๆนะคะ
<laughs> มีมาฟ้องไหม
คือสแกม <laughs> คือแชร์ลูกโซ่เนี่ยจะมาเยอะมากเพราะว่าคนร้องเรียนเข้ามาจะเยอะมากเพราะว่าแชร์ลูกโซ่มันก็อยู่กับประเทศไทยมาตั้งนานแล้วเนอะ Product มันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆพอคริปโตมาพอ
อา เออๆๆๆใช่ๆ เออ เออ
ICO มา
ๆเออ
จากที่เคยบอกว่าให้เป็นเงิน
อืม
ก็จะบอกว่าเปลี่ยนละให้เป็นเหรียญ
เออใช่ๆๆ
แล้วก็เอาแบบเอาเหรียญทั้งที่มีจริงไม่มีจริงเนี่ย
อืม
มาหลอกแล้วก็บอกว่าให้ไปหาสมาชิกมาเพิ่มมาลงทุนเพิ่มแล้วคุณก็จะได้เงินเพิ่ม
อืมๆ อืม
แรกๆก็อาจจะได้แล้วพอหลังๆก็ปิดหนีหายไป
อืม
ตอนนี้เรามีเคสร้องเรียนอย่างเงี้ยเข้ามาหลายสิบรายมากเลยค่ะทั้งที่ทำเถื่อนจริงหรือว่าไม่ได้ทำจริง
อืม อืม อืมครับคือคุณผู้ชมก็ เข้าไปดูข้อมูลที่ถูกต้องผ่านจากเว็บไซต์ก.ล.ต.เองหรือว่าแอปพลิเคชันที่ทางก.ล.ต.
ค่ะ SEC Check First หรือถ้าง่ายๆเลยนะคะ
อา
สามารถโทรได้เลยค่ะ
อืมๆ
1207 โทรได้ 24 ชั่วโมง 7 วันเลย
อืมคือเพื่อนโทรมาหาว่าลงทุนนี้การันตีผลตอบแทนสูงโทรหาก.ล.ต.ก่อน
มาสอบถามก็ได้ มาแจ้งเบาะแสก็ได้นะคะว่าเอ๊ะโดนชวนอันนี้จริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> เออ อย่าเพิ่งเชื่อนะ อาๆๆแล้วงี้ถ้าโดนไปแล้วนี่ฟ้องใครได้ไหมทำยังไงได้ไหมครับ
คือมา ส่วนใหญ่ก็จะมีเจอผู้ร้องเรียนมานะคะทางก.ล.ต.เนี่ยก็จะเข้าไปตรวจสอบดูว่าเอ๊ะเป็น
เออ ครับอืม
ธุรกรรมภายใต้กำกับหรือเปล่า มีการร่วมมือกับหน่วยงานบังคับใช้กฎหมาย มีการร่วมมือกับทางปอส
อา
ปอท แล้วก็ถ้าบางเคสแชร์ลูกโซ่ที่เราเห็นว่าเขารับเป็นคดีพิเศษก็จะมีกับ
อาๆ อืม
DSI ที่ก็จะมีความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆรวมถึงตอนนี้ค่ะมันเริ่มมีการใช้คริปโตเนี่ย
อืม อืม
ในการกระทำความผิดมากขึ้น อย่างปปง ปปสเองเนี่ยเขาก็จะตื่นตัวในเรื่องนี้ แล้วก็มีการเข้ามาร่วมมือมาคุยพูดคุยกัน
ครับ อ๋อโอเคโอเคก็ถือว่า ผลตอบแทนสูงก็จริงแต่ว่าความเสี่ยง
ค่ะ ก็สูงด้วย
ก็สูงเหมือนกันก็อย่างน้อยๆก็ต้องหาความรู้ไปด้วยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> โอเคได้ครับสัปดาห์นี้ต้องบอกว่าขอบคุณผอมากนะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะให้ผอมาให้ความรู้การลงทุนในเรื่องของตัวสินทรัพย์ดิจิทัลในรูปแบบไหนฝากติดตามด้วยนะครับ